สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้อีเขียวสิพามาเบิ่งคนยกสะดุ้งมื้อนี้มากับพ่อใหญ่สิว ไอ้ทิดสิวชื่อเลา เลาซื้อสะดุ้งใหม่มื้อนี้ เลากำลังเตรียม ย่างลงท่งลงท่าไป <laughs> ไปสิพาตามเลาไป ตามพี่น้องตาม เลาเตรียมท่า สะดุ้งของเลา มีคนยกอยู่แล้วสองคน เอาตาย <laughs> ก็เลยสิมื่นทางลง เอาตาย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  <laughs> ขาสะดุ้งซึมาดีดตาคน สะดุ้งจักเซนล่ะนั่นตาซิว ฮะ
โอ้ย เจ็ด เจ็ด เป็นไง เจ็ดเจ็ด
เซนเจ็ด โอ้ เซนเจ็ด เดี๋ยวไปถามผู้เพิ่นยกอยู่ก่อนว่าสิได้บ่
วันวันวันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> มาแต่เช้าไป
มาประมาณโมงจ้ะ
โอ้ ถืกบ่ล่ะปลา
โอ้ยห่างหลาย
ห่างหลาย
เอาสะดุ้งมานำติมื้อนี้
มื้อนี้อั่นเอาสะดุ้งมากับพ่อใหญ่สิว พ่อใหญ่สิวหยุดงานพอดี โอ้ นั่นปลาซิวน้อย
ลองงบปลาซิวติ
โอ้ลองยกเบิ่ง
เห็นในคลิปอันเขาเจ้ายกอยู่แถวใดมาติดกระดอก
<laughs> เพิ่นไปเขื่อนลำปาวพู้นน่ะ มื้อนี้เพิ่นไปศรีธาตุว่าซั้น
เจ้าเดินทางไกลไปนอนคืนเนาะ
<laughs>
โอ้ยไปบ่ได้หรอก
จั่งว่า ก็อยากไปอยู่มันหั้กบ่มีผู้พาไป
ไปหลายเห็นเขาเจ้ายก
แม่นอยู่
โอ้ยดีหลายอยู่อุดรเมื่อวานนี่เห็นนั่นอยู่ฝายน้ำล้นอยู่หม้องใด
อยู่ปานใดหนิ
จักเป็นฝายเก่า เขาบ่บอก อยากมาหลาย มื้อนี้พ่อบ้านบ่ไปงานได้มาส่ง
<laughs>
มากับน้อง
โอ้ นั่นเด้ถูกอยู่
มันโดนๆเด้อปลาใหญ่มันมาเป็นบาท
โอ้
มันอยู่นำนาจั่งซี้ดอก นกมันก็มิดอยู่
โอ้
ก็เออ ใช้ใจเย็นเอา
เออ ได้บาทละตัวสองตัวคือเก่า
เก่ามันล่ะ
เนาะ ปลามันบ่หลายเนาะคุ้มไทเฮาเนาะ
แม่นอยากให้มันหลายเนี่ย
แม่น
มื้อเช้านี่สองคันรถขึ้นไปเทิงมีแต่สะดุ้ง
อืม
แต่ว่าถือกินข้าวป่าอยู่มันน่าจะใส่ คือไปประเทศบ้านอยู่ กระโดดกระโดดนะ
เออมันละบ่ค่อยถูกเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็มักยกคือเก่า
มักอยู่คือเก่า
ถูกแล้วบ่ล่ะพ่อใหญ่สิว <laughs> ไปทางพุ่น
ที่ ต้องอัน
สะดุ้งเส้นว่าไปซื้อเส้นนั่นครึ่งเขาเลยว่ามันเบิดก็เลยได้เส้นเจ็ด
ต้องห้องน้อยอันสมมุติว่าห้องตัดออกมาใส่คลองจั่งซี้แหม
แม่น
แล้วมันมีไร่นาทุ่งนามันไหลมาสิถือปลา
เออ
นี่ห้องใหญ่เฮานี่มันสิแม่นอั่น ยามปลาลงไงลมพัดวีๆ มันหนาว
โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ <laughs>
สองตัว
โอ้ถูกแล้วบัดนี้ถูกแล้ว
สองตัวบ่ แต่
นั่นนั่นนั่นถูกแล้ว จั่งซี้เด้แม่ <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วปลาขาวหัวแข็ง
โอ้
นี่มาคือเก่าพี่น้องมาเบิ่ง ยายเทียมยกปลา อยู่คุ้มพุ่นแม่นพ่อใหญ่สิว
เบิ่งเจ้าของเอาโอ้ย
<laughs>
เห็นอยู่ดอก
เออ
เขาเจ้าใส่หม้องไว้พันเห็นเจ้ามายาม กำลังลงมา พ่อใหญ่ยามมันนี่ก็พันได้มา
โอ้นั่นเด้ผู้เพิ่นเอาแหขึ้นมาก็มีพู้น เอาแหไปว่านใส่พ่อใหญ่ ไปว่านใส่แหนั่น ได้บ่ โอ้หาแต่มา โอ้ เอาสิรอลุ้น <laughs>
โดดแล้วพุ่นน่ะ ยินว่าโดดแล้วพุ่น
มาว่านเป็นหมู่กัน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่สิวพี่น้องตามไปเบิ่งพ่อใหญ่สิวบางหนึ่งได้ปลา ตานี่บ่ถือก ตาไม่ <laughs> เออ มาลุ้นนำพ่อใหญ่สิว เอาอันเจดีย์อยู่นี่มันหลักอีหยังซั่นน่ะนะ
ตักรัดนี่ไว้
ลองลุ้นเบิ่งว่าพ่อใหญ่สิวสิ มีปลาเต้นบ่ โอ้ยมันบ่ถือก แต่ปลาคาบของ โอ้บ่หมานได้แต่ตาแรก
มันโดนๆมันจังมา
แม่นโดดๆมันค่อยมาเทื่อหนึ่ง โอ้ยปลาคาบของ <laughs> มีแต่ปลาคาบของแม่ยายเทียม <laughs> แต่ทั้งพุ่นเพิ่นกระเจ้ากับ ลงแหหว่านแห เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเขาเจ้าหว่านแหนำพี่น้อง ย่างไปเบิ่งคนหว่านแห มันสิ เป็นจั่งใด <laughs> แผนกมักเลาะ ตุ่นยายเทียม ยายเทียมตานี่ก็บ่ถูกเดี๋ยวไปถามคุ้มพุ่นว่าเขาเจ้าถูกบ่ <laughs> ย่าง สาวอีสานกับ ไปยกทั้งสีถาดว่าซั่นมื้อนี้แต่ว่าอีเขียวมาทางนี้ มาทางบ้านเหลื่อมอุดรธานี ห้วยนี่มันสิลัดลง ไปหนองสำโรง สิพาไปเบิ่งเขาเจ้ายกทางนี้ ได้ปลาบ่ได้ก็เบิ่งคือเก่า แผนกมักเบิ่งคนยกสะดุ้งเนาะ ยกบ่ไหวก็นั่งเบิ่ง อันนี้มันใส่หยังฉันใส่ด่างบ่คะ หรืองมหอย
งมหอยเดี๋ยว
ว้า <laughs> เอองมหอย
มื้อนี้วันหยุดฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้ก็เลยมางมหอยเก็บผักบุ้ง
หาแต่ โอ้แม่นมันตกคักตกแน่เนาะมีฮอดคนงมหอยพี่น้อง เออ
เบิ่งไว้หอยนี่เป็นกระดักพ่อไม่ไปไงดอก
เบิ่งดู โอ้หอยหยังล่ะนั่นน่ะ
หอยจูบ
โอ้หอยจูบ
หอยจีรักอันนี้หอยอันนั้นหอยกาบ
หอยที่รักอันนี้หอยกาบ <laughs>
อันนี้หอยจีรักนะ
เออค่ะ
อันเจ้าเทียนยังเนาะถ้าตอนนี้ของหาอยู่
แม่น มีหอดหอยที่รักหอยจูบ มาถามข่าวทั้งนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> ได้หลายบ่
บ่นานๆถูกที่
โอ้นานๆถือที่มาแต่เช้าพุ่นบ่ค่ะ
มากับเอื้อย
โอ้มากับเอื้อยมากับยายเทียมเนาะ โอ้ <laughs> เอาทั้งพุ่นมีฮอดว่านแหพี่น้อง หาปูหาปลาตามวิถีอีสาน <laughs>
พูดไปเบิ่งหมองเขาจะกำลังได้ขึ้นเนาะได้มาตัวนึงเดี๋ยวกำลังได้ถึงห้ากำลังได้
บ่ โอ้
ห้ากำลังได้กดอยู่นะ
ไปเบิ่งทางนี้พี่น้องกำลังปลด <laughs>
เบิ่งชุดเนี่ย
เออกระจ้างมันธรรมดาแล้วสุดลงน้ำ กำลังห่าวทั้งพุ่น เดี๋ยวเบิ่งตานี่อีกบาทหนึ่ง <laughs> มักเบิ่งคือเก่าพี่น้องได้บ่ได้ก็เบิ่งคือเก่า เออมันก็บ่ค่อยถืกปานใดเนาะ ทางเฮามันปลาบ่หลายคือทางเพิ่น โอ้อันนี้เบิ่งแหพร้อมพี่น้องเพิ่นห่าวแหโอ้ถือกว่าสะดุ้งอยู่
ครับ
โอ้ได
พอได้อยู่
้ โอ้แต่จะอ่อนอยู่ป่า <laughs> เออ อันนั้นน่ะปลาพี่น้องปลา
แล้ว มันขาด
เออ
ขาด
มีคนตึกสะดุ้งนี่เออดีดีดีหมานกว่าสะดุ้งอยู่
โอ้ยมันขาด
ทางนี้
เรื่องของยางขาดข้าวเนี่ย
ถ้ารุ่นไฟพุ่น
มันขาด
กำลังห่าว
<laughs>
ว่าเขาเดี๋ยว
<laughs>
น้ำก็ไหลแห้งโพดน้ำก็ไหล
แม่นอยู่ดอก
เรื่อยๆล่าง
คันไปยกอยู่อันลอดน้ำไหลพุ่นก็สิบ่นั่นอยู่บ่เฮือนั่น
แม่นเลาะน้ำไหลสิปลามันสิมาเกลืออยู่น้ำหมู่นั่นละ
ฝนมันตกก็ได้เดือนมากเลย
เนาะ
สะดุ้งมันสิไข่กว่าแหแหมันว่านบ่ได้
แง้มน้ำแห้ง
แม่นแม่น
น้ำไหล
ไป
หินมันหลายอยู่หั่น
โอ้หินหลายว่าติ
ครับหินก้อนนี้ใหญ่หั่น้
โอ พุ่นทั้งพุ่น ทั้งพุ่นก็ได้ปลา <laughs> ได้สองตัวว่าซั่น <laughs>
ปลาละตัวสองตัวนี่ละ
เออ ดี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  เออ
โอ้ยแล้วมันนุ่งอีหยังหรอกเนาะอย่าอายเพิ่น
ก็นุ่งกางเกงอยู่เลย
เอาเรื่องปกติดอก
ใครก็ต้องปลาหำลงอยู่เด้อล่ะ
<laughs>
ลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำ
ใส่ส่งขายาวลงมันก็สิลอยน้ำบ่ได้แล้วบ่
<laughs> แม่น เรื่องปกติเรื่องธรรมชาติ <laughs> บ่เป็นหยัง
ส่งขายาวลงมาจมน้ำมาตายน้ำแล้วผมว่า
<laughs> บ่เป็นหยัง
มันคือสัวแท้ใส่ส่งขายาวลงน้ำผมว่า
เออสิถ้าเบิ่งปลาซั้นเดะเดี๋ยวนี้ เออ
ไปเบิ่งน้ำเพิ่นคือกันล่ะจังเบิ่ง
แต่นางงามเขา
เอ๊ะท่านกินเอ้ยเฮาก็
นางประกวดนางงามเขาคงใส่น้อยกว่าเราดอก
เนาะเฮ็ดอีปิกนะ
<laughs>
เฮ็ดผู้หญิงเนาะ
อันนี้เราหาปลา <laughs> เออเบิ่งตัวปลานี่พี่น้อง
เฮ็ดได้หลายล่ะพักก็ได้ก็อยากเห็นก็อยากเก็บอีก
เพิ่นหาแต่มา
ข้ามนี่ว่างมาเนาะก็บ่เฮ็ดงานก็บ่ได้ว่าง
<laughs> เออ
นี่
จ้ะ
โชคดีที่ฝนตก
เด้อตัวปลาเฮาก็ได้
เออตัวปลา
โชคดีที่
เด้อ
ปลาขะ
ฝนตก
พี่น้องเอ้ยมา
แยง
ให้
ตึกแหปลากระแยง
<laughs>
ปลากระแยงล้วนๆครับ
เออ ปลาขะแยง ดีดีดี
เฮ้ยบ่ข่อยก็จะบ่ไข่มีปานใดวะ
<laughs>
หอยหากเนี่ย มึงไม่เท่านี้นึง
เอาคืนไปรุ่นสะดุ้งต่อพี่น้องบัดนี้ย่าง
หาเรื่อยๆ
<laughs> ค่อยมาเบิ่งตึกแหใหม่อีก
พี่น้อง
ถือกบ่ยายตานี่ยายเทียม โอ้ถือกอยู่ ปลาคาบของ มันแต่ปลาคาบของ เอ้อบ่มัน เอ้ย มันบ่มัน ปลาธรรมชาติ ปลาหยังล่ะเต้นดองๆหั่น เบิ่งดูตัวปลาน่ะ <laughs> เขาเอิ้นปลาหยังพอ ปลาสุดทง เออ มันก็ตกเบิดคืนเนาะฝนแหม <laughs> เออนั่นได้อยู่ ทั้งมึงคนตึกสะดุ้งทั้งมึงคนห่าวแหพี่น้อง
เห็นแต่ดุ้งคนเอาแค่ละโก้คน
<laughs> เฮ็ดเทื่อละโต10เทื่อก็ค่อยได้10โต แล้งมันแห้งหลายเนาะปลามันก็บ่แพร่ เออมันบ่ค่อยถูก
บ่
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
ตีแหห่างแหเฮืองดอก
อันนี้ก็ได้
<laughs> เออเบิ่งแหน่ตาสอนโตปลาอยู่เด้
อันนี้แห
คนบ่หมานเนาะ
วาน แหวาน
นั่นแหล้ว <laughs> เออรอลุ้นอีกพี่น้องถ้าหว่านอีก
ถ้าเพิ่นบ่คันก็จะได้บ่ได้อยู่ละ
เออได้แหหมานกว่าสะดุ้งอยู่
สะดุ้งเลยเตี้ยละตู้
แม่น <laughs>
นี่แต่เตี้ยละตามอยู่ดอกจะได้เนี่ย
อันเทื่อละ 3เทื่อละ5โตอยู่แห
จับ
อยากรุ่นป้าเนาะ
บอกกูจะไปซื้อ
อยากรุ่นหวยเนาะ
ถุงแยงให้บักจีนมา
<laughs> ได้แต่ผักบุ้งนี่แบกขึ้น
มานำกันเนี่ยนะ
โอ้ค่ะ
ต้นน้ำมาเลิกไปงมน้ำจิตตมลม
มานำกันเนี่ยนะ
พากันอยู่บ้านใดคะนี่
ผมคนบึงกาฬครับ
มาเฮ็ดงานอยู่นี่
โอ้โอ้ มาอยู่นี่
ครับ
คนบึงกาฬ
มาเฮ็ดงานอยู่นี่
โอ้มาเฮ็ดงานอยู่นี่เลยหาอยู่หากินเนาะ
เอา แค่ขึ้นไป
เอาดีดี
ฝนมันตกเลยหยุดงานกันเลย
ค่ะ แม่นอยู่ดอก ดีแล้วมันอยู่ใกล้บ่อนหากิน
ผมแม่งงานบ่มีหม้องหากินเลย
เนี่ยมันบ้านมันห่างจาก
เออ อยู่แถวนี้บ่อึดแหล้วผู้ใดขยันได้กินโลด <laughs> โอ้
ผู้หนึ่งอยู่บึงกาฬผู้หนึ่งอยู่ฝั่งโขงผู้หนึ่งอยู่ฝั่งอัน
ผู้หนึ่งอยู่บึงกาฬอยู่ผู้หนึ่งอยู่ชัยภูมิเลยมาพ้อกัน
จี้ผมก็เฮ็ดงานอยู่แถวบ้านผือนี่นะลงไปขับบ้านผืออยู่
ครับ โอ้ บุพเพอาละวาดเนาะ <laughs> เอาเบิ่งเทิงคนยกสะดุ้งเทิงคนตึกแหมื้อนี้
หอยสาหา
เออตานี้ได้อยู่ <laughs> เออ ทางพุ่นเขาเจ้าก็หว่านแห
มันมาเอง
มีคนหาปลา
เสียงไว้สะดุ้งกูว่าโอ้
ปลาบ่หลายพี่น้อง แต่ก็พอได้อยากได้กิน
กินบ่ให้หัวมาหาหอยเนาะ
ไปเบิ่งพุ่นบัดนี้ ถือ บ่ได้เก็บแต่กำได้เก็บแต่เล็มถือว่าพ่อใหญ่สิว มีแต่งึกหัวซื่อ <laughs> พ่อใหญ่สิว เออ ยายเทียมตี สะดุ้งด่างไงก็โม
นอน ก็นอน
เออ ทั้งพุ่นกัน ลงน้ำทั้งสี่เลยบ่นทั้งแม่บ้านทั้งพ่อบ้าน <laughs> แตกยามยามอยู่ เออคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะพี่น้อง
แห้งหลายว่าปาก
ปลาก็บ่ค่อยแล่น บ่ค่อยหลายมันแล้งมันแห้ง
คันน้ำมันมาหลายกว่านี้
แม่นอยู่ดอก
มันล้นออกสะพานสิไคอยู่เนาะ
แม่นน้ำ
เพราะว่าปลา
เทิงมันแล้งมันแห้งมันปลาบ่แพร่บ่
มันสิลงมา
จักสิเอาปลามาแต่ไส
ทางใต้มีแต่สะดุ้งใหญ่
อยู่ทางใต้สะดุ้งใหญ่เขาเจ้าก็บ่ยกปลามันบ่หลาย
ปลามันบ่ลง
ปลามันบ่ลงบ่อันนั้น
ตัวน้อยๆกระโดดหนี
<laughs> มื้อนี้เซาซะก่อนพี่น้อง ปลาบ่แล่นมื้อนี้มื้อหน้าเขามาใหม่ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กำลังใจอีเขียวเด้อค่ะเด้อแม่นปลาบ่หลายกะ มาเบิ่ง กันแยงกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คลิปนี้สวัสดีค่ะ